สวัสดีครับช่องทีเด็ดขอบสนามวิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทั้งมุมโลกไม่พลาดนะครับทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด Subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะถึง 80-90% เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละ2ตัววันละ2คู่ตามกันมาได้นะครับสายเชียร์ฟุตบอลไม่พลาดเชียร์ไปกันแล้วแจกสัปดาห์เป็นแสนนะฮะสนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามาได้นะครับเราจะไปที่เราวันนี้นะฮะเคลีกเกาหลีใต้แดกูเปิดพระแกงวันนะครับเจ้าบ้านอันดับ5ทีมเยือนอันดับ11ต่างกัน6อันดับนะ ราคาเปิดมาเจ้าบ้านนะฮะแดกูต่อครึ่งลูกนะครับผลงานเจอกันมาส่วนใหญ่ก็เป็นแกงวันนะเจ้าบ้านแดกูชนะแค่2เกมเองแกงวันชนะ3เกมเสมอ1นะแต่แกงวันจะเก่งในบ้านนะออกไปเยือนก็มีแพ้ ไป 3-0 นะ บอลเกาหลีก็บ้านใครบ้านมันอยู่นะ ผลงาน10เกมหลังล่าสุดแดกูเย่าเยือนล่าสุดเลยนะมีแพ้ไป3เสมอ2ชนะ5 5เกมหลังเนี่ย ชนะ2เกมเองก็จะทำให้บวกแค่2เกมเสียไป3นะ10เกมหลังล่าสุดก็ยังถือว่าผลงานดีนะครับบวก6เสีย4นะโดยรวมถือว่าดีอยู่ แล้วก็แดกูในบ้าน10เกมหลังค่อนข้างดีนะฮะมีแพ้2เสมอ4ชนะ4เหนียวแน่นแพ้ยากนะครับ10เกมหลังล่าสุดบวกไปแล้ว6เกมเสีย3เกมเองยิ่ง5เกมหลังยิ่งดีมากนะช่วงหลังในบ้านนะ5เกมหลังเสียเกมเดียวตอนแพ้ซูวอนซัมซุงนะ ก่อนหน้านี้บวก4เกมรวดเลยนะครับถือว่าแดกูเล่นในบ้านดูดีเลย ส่วนแกงวันนะฮะ ทีมเยือนล่าสุดผลงานไม่ดีเย่าเยือนชนะเกมเดียวเองเสมอ4แพ้5 10เกมหลังล่าสุดบวกไป2บวกครึ่งไป2เกมเสมอ2และเสียไป4เกมนะครับช่วงหลังก็ถือว่าเกือบ50อะ50นะ แต่ฟอร์มแพ้ค่อนข้างเยอะนะครับเกมเยือนล่าสุดชนะ2เสมอ3แพ้ไป5เกม บวก4เสมอ2แล้วก็เสีย4เกม50-50นะ อัตราการบวกใช้ได้นะไม่ได้แย่นะครับแต่ฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีส่วนใหญ่จะแพ้นะ มีราคาช่วยแหละช่วงหลังก็เลยไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ แต่ดูแล้วเจ้าบ้านแดกูน่าเชียร์กว่านะ มาดูราคาคู่นี้กันหน่อย ราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกนะ ครึ่งลูกได้ 1.9 นะครับรองได้ 1.9 นะ ผมว่าราคาเนี่ยเชียร์เจ้าบ้านดีกว่ามีโอกาสเก็บชัยได้สูงกว่านะจัดเจ้าบ้านแดกูได้เลยฮะ ส่วนคู่ที่2อยู่ที่เคลีกเกาหลีใต้ครับเป็นเจจูเปิดบ้านพบกวางจูนะฮะเจ้าบ้านอันดับ7ทีมเยือนอันดับ6อันดับคะแนนถือว่าใกล้เคียงสูสีกันเลยนะครับราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อปป ผลงานเจอกันมานะเป็นเจจูดีกว่านะครับชนะ3เสมอ3ไม่เคยแพ้กวางจูเลยนะโอ้โหนะ ผลงานเหลื่อมกันนะดูเจจูช่วงหลังหน่อยช่วงหลังเจจูไม่ดีนะจิ้มเจจูเป็นโดนอ่ะคุณดูดิ6เกมหลังล่าสุดไม่ชนะเลยนะ10เกมหลังทำให้ชนะเหลือแค่2เกมนะเสมอ4แพ้4ดูดิโอ้โหหลังจากนั้น7เกมไม่ชนะใครเลยนะช่วงหลังฟอร์มไม่ดีนะครับ10เกมหลังทำให้บวกไป2เกมบวกครึ่ง2แล้วก็เสียไปถึง6เกมนะ ช่วงหลังฟอร์ม drop เลยเจจู แล้วก็ผลงานนะครับในบ้านเจจูมีชนะ4เสมอ2แพ้4นะครับ3เกมหลังไม่ชนะใครเลยและ3เกมหลังเสียทุกเกมโอ้โห นะผลงานไม่ค่อยดีอัตราการบวก 40% เองช่วงหลังฟอร์ม drop นะฮะมาดูกวางจูกันหน่อย10เกมหลังล่าสุดมีชนะ5เสมอ3แล้วก็แพ้แค่2เกมแต่3เกมหลังเสียหมดเลยนะกวางจูช่วงหลัง drop ลงเยอะเลยนะครับ3เกมไม่บวกเลยแต่ก่อนหน้านี้ผลงานดีมากนะ ชนะถึง6เกมนะบวก6เกมนะแล้วก็เสมอ1โดยรวมถือว่าผลงานยังดีอยู่10เกมนะครับแต่3เกมหลังแพ้หมดไม่แน่เหมือนกันนะขอดูเกมเยือนอีกทีหนึ่ง10เกมหลังล่าสุดของกวางจูนะมีชนะ3เสมอ 3แล้วก็แพ้ไป4เกม เกมเยือนถือว่าใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็10เกมหลังบวกไป4เสมอ1เสียไป5นะไม่ได้แย่มากอัตราการบวก 40% นะ ก็ถือว่ากวางจูช่วงหลัง drop ลงนะแต่ผลงานโดยรวมยังดีอยู่เจจูช่วงหลังไม่ค่อยดีแต่ในบ้านโดยรวมดีนะ มาดูราคากันหน่อย ราคาเปิดมาเจ้าบ้านต่อปปนะฮะได้เต็มอยู่ทีมเยือน 1.8 ครับถ้าต่อเสมอเจ้าบ้านเนี่ย ได้ 1.78 เลยเสมอเจจูดีกว่า ผมมองว่าช่วงหลังทีมเยือนเนี่ย drop ลงนะ ก็คิดว่ามีโอกาสเก็บชัยได้สูงกว่าเจ้าบ้านเจจูนะจัดได้ครับทีเด็ดเคลีกวันนี้2คู่ชอบตามกันมาได้คู่แรกแดกูนะเล่นในบ้านดูดีเลยมีโอกาสเก็บชัยสูงน่าเชียร์เหลือเกินจัดได้ครับส่วนคู่ที่2เจจูต้องบอกว่าช่วงหลัง drop ลงเยอะนะแต่ผลงานในบ้านอ่ะโดยรวมถือว่าดีนะครับเป็นกวางจูช่วงหลัง3เกมก็ drop เลยโดนหมดเลยนะเอาเป็นว่าคู่นี้ราคาเสมอเองเชียร์เจ้าบ้านเจจูแล้วกันครับจัดได้ชอบเหมือนกันตามกันมาได้วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ